คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆลุงป้านาอาทุกๆท่านนะคะมาดูแนวทางหวยฮานอยค่ะวันที่ 13 เดือนมิถุนายนนะคะสูตรวัดดวงเนาะเพื่อนๆค่ะต้องฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องต้อมด้วยนะคะเพื่อนๆคะเรามาดูผลฮานอยกันก่อนนะคะของวันที่ 12 เนาะฮานอยนะคะเพื่อนๆรอบพิเศษออก 372 2 ตัวล่างออก 23 นะคะเพื่อนๆ 72 ไม่เข้านะคะ 23 ก็ไม่เข้านะคะมาดูรอบปกติค่ะ 283 แล้วก็ 55 นะคะเพื่อน283 55 83 ไม่เข้า 55 ไม่เข้านะคะต้องเจาะเลขเบิ้ลเป็น 33 นะคะมาดูรอบ VIP ค่ะรอบ VIP 168 นะคะแล้วก็ 66 นะคะเพื่อน186 66 นะคะเพื่อนไม่เข้านะคะหลุดนะคะแนวทางหวยฮานอยสูตรวัดดวงวันที่ 12 หลุดนะคะไม่เข้าสักหน่อยเลยนะคะเพื่อนต้องกราบขอโทษขออภัยเพื่อนๆที่ตามด้วยนะคะหลุดค่ะเรามาดูกันต่อของวันที่ 13 นะคะเพื่อนสูตรวัดดวงวันที่ 13 นะคะเลขเด่นนะคะเด่นเป็นเลข 4 กับเลข 9 นะคะเพื่อนๆเลข 4 ก็จะมี 4004 นะคะ 4114 4224 4554 4774 นะคะส่วนเลข 9 นะคะเพื่อนๆ 90 91 92 94 97 นะคะตัวกันนะคะเป็นเลข 6 นะคะมี 60 นะคะ 61 63 64 นะคะตัวสุดท้ายก็คือ 68 ค่ะเพื่อนๆสำหรับสายวิ่งรูดนะคะวิ่งเลข 4 รูดเลข 9 นะคะเพื่อนๆอย่าลืมซื้อตัวกลับกันด้วยเนาะ สูตรวัดดวงนะคะวันที่ 12 หลุดนะคะเมื่อวาน หลังจากที่เราเข้าต่อเนื่องนะคะเพื่อนวันที่ 12 หลุดนะคะไม่เข้าสักน้อยเนาะวันนี้เรามาตามกันใหม่นะคะเพื่อนๆ ต้องจะเน้นให้ 5 ชุดเหมือนเดิมนะคะ 4114 นะคะ 4774 9119 นะคะแล้วก็ 4994 ค่ะตัวสุดท้ายก็คือ 6886 นะคะ กันตัวเดิมไว้นะคะเพื่อนๆแล้วก็ ท่านไหนที่ยังไม่ชอบสูตรวัดดวงต้องมีสูตรในตารางนะคะเลขกำลังวันเนาะไปดูแนวทางในคลิปนั้นก็ได้นะคะเพื่อนสุดท้ายนี้นะคะต้องขอให้ทุกท่าน รวยๆเฮงๆปังๆนะคะมีความสุขความเพลิดเพลินในวันหยุดนะคะเพื่อนๆต้อมพารวยขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย